ชีวิตปัจจุบันคำรณหว่างหวังศรี อดีตเจ้าของวลีนะจะบอกให้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง มี สิบ ล้านต้องเช่าบ้านอยู่ อดีตมีเงิน สิบ ล้านใช้ไม่เคยขาดมือ ชีวิตปัจจุบันคำรณหว่างหวังศรี อดีตเจ้าของวลีนะจะบอกให้ต้องเช่าบ้านอยู่ เชื่อว่าหลายๆคนยังจำกันได้ดีสำหรับคำรณหว่างหวังศรี เจ้าของวลีเด็ดนะจะบอกให้ ซึ่งหลายคนคงคุ้นหูคุ้นตานักข่าวและพิธีกรชื่อดังช่องเจ็ดสี ที่มีชื่อเสียงจากการเป็นนักข่าวภาคสนาม ทำหน้าที่รายงานข่าวสะท้อนวิถีชีวิต และสภาพปัญหาของประชาชนตามชนบททุกภาคของไทย และเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านอย่างเป็นกันเอง คำรณได้เปิดเผยถึงชีวิตในตอนนี้ว่า จากยุคที่เมื่อหลายสิบปีก่อนที่ตนเคยโด่งดัง และมีชีวิตที่ดีมาก มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาด ซื้อบ้านซื้อรถได้ตามปรารถนาเคยซื้อบ้านเอาไว้ สามถึงสี่ หลัง ทั้งทาวน์เฮาส์ บ้านเดี่ยว แต่ปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีแล้ว ซึ่งตอนนี้เช่าบ้านอยู่ ส่วนเงินนั้นใช้สำรองและเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้ว เพราะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนอนาล็อกเข้าสู่ดิจิทัล ตนยังเคยเป็นนักร้องด้วย ร้องเพลงออกเทปสองชุดนะจะบอกให้ กับคำรณมาแล้วเคยขึ้นเวที เจ็ดสีคอนเสิร์ตมาแล้วนะ คิดว่าการที่เรามีเงินเดือนอะไรมันก็สบายใจ แต่พอเปลี่ยนเป็นดิจิตอล เราก็ต้องมาขายแต่โฆษณา เงินมันก็เลยเปลี่ยนไป ในตอนนั้นที่เป็นอนาล็อก โฆษณาในรายการที่ทำแพงกว่าละครอีก จนวันหนึ่งมาเปิดบริษัทเอง เพราะเราไม่มั่นใจว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าเงินเข้าเงินออกก็เข้ามาขนาดไหน ออกไปมากกว่านั้นอีกทุกวันนี้บริษัทยังทำอยู่ครับ รายการยังมีอยู่ ทำปอนช่องสาม สำหรับสาเหตุที่ออกจากช่องเจ็ดนั้น เพราะเป็นยุคเปลี่ยนถ่ายผู้บริหาร คนเก่าไปคนใหม่มา คนเก่าอาจจะพอใจเรา แต่พอคนใหม่เข้ามาเขาก็มองว่าเราเก่าไปแล้ว เราก็ออกไปหาที่ใหม่ ตอนนั้นสุขสบาย แต่พอดิจิตอลเข้ามา เขาก็แบกกันไม่ไหว เขาก็ให้เราไปเป็นค่าโฆษณา แล้วเราหาโฆษณาไม่ได้ จนในที่สุดมันก็เข้าเนื้อตลอดถามว่าทำไมถึงไม่หยุดทำทีวี เราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับการทำทีวียุคใหม่ด้วย